นับตั้งแต่มณีนาคีได้มอบดอกบัวทองคำให้แก่ชายหนุ่มวัลลภเธอก็ได้แต่กลับมาโศกเศร้าเสียใจเพราะสายหนุ่มที่นางพบเจอในทุ่งหญ้าในวันนั้นก็คือชายคนรักของนางที่กลับชาติมาเกิดอีกครั้งเมื่อนางคิดถึงเรื่องราวในอดีตต่างก็ร้องให้อยู่ในเมืองบาดาลของนางจนทุกคนเทวดาที่คอยปกปักรักษาในชั้นภูมิที่นั่งอยู่นั้นก็ได้ถามถึงสาเหตุที่นางเกิดความเศร้าหมองมณีนาทีจึงได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้ทานลูกเทวดาฟังว่าชายคนรักของตนนั้นได้กลับชาติมาเกิดอีกแล้วเมื่อเทวดาได้ฟังก็ย่อมเข้าใจดีว่าวันนี้นากีนั้นนางกำลังตั้งจิตถือศีลภาวนาเพื่อ ที่นางนั้นจะได้ไปเกิดเป็นมนุษย์เหมือนกับวันรูปพญานาคสาวได้แต่นั่งเหม่อโรยและคิดถึงเรื่องราวในหลายร้อยปีผ่านมาในตอนนั้นชายหนุ่มวัลลภได้เกิดในครอบครัวหมอหมูและมีนามว่าขนมก่อนตั้งแต่จำความได้พนมกรจำได้ดีว่าพ่อของเขาจะเป็นหมอหมูชอบไปจับงูที่มีพิษเพื่อมาทำการแสดงอยู่ในเมืองหมูที่พ่อเขาชอบจับมานั้นก็จะเป็นพวกงูที่มีพิษร้ายแรงเพราะว่าพ่อของเขานั้นเป็นหมอหมูที่มีวิชาอากงเกี่ยวกับการควบคุมพวกงูพิษต่างจึงทำให้พวกหมูที่พ่อของเขาจับมานั้นถูกหมองูใช้อาคมบังคับพวกมันให้ทำการแสดงตามคำที่เขาสร้างถึงแม้ว่าหาก นุ่มก่อนจะสงสารพวกนี้และบอกให้ผู้เป็นบิดานั้นเลิกจับงูพนงก่อนก็จะถูกพ่อของเขาด่าทอหรือทุกที่อยู่บ่อยครั้งมีอยู่ครั้งหนึ่งที่พนมกรเห็นว่าก็นั่นจับงูยักษ์ย้ายตัวสีขาวมาขังไว้เมื่อเขาเห็นว่างงเพื่อตัวนั้นมีท่าทีและแววตาที่น่าสงสารพนมก่อนจึงได้แอบปล่อยงูเพื่อตัวนั้นเข้าไปในป่าหรือสุดท้ายเขาก็ถูกพ่อจับได้และหมองูก็ลงโทษพนมก่อนด้วยการเฆี่ยนตีและขังดิ่งลงไว้ในบ้านไม่ให้กินข้าวกินปลาด้วยเหตุนี้จึงทำให้พนมกระนั้นไม่ค่อยจะถูกกับพ่อตั้งแต่เล็กจนโตเมื่อพนมก่อนโตเป็นหนุ่มแล้วพ่อของเขานั้นก็ยังไม่เลิกทำอาชีพ หมอนับวันเขาก็ยิ่งอายากเป็นหมอโมที่เก่งที่สุดที่อยู่ในเมืองทุกวันนพนงก่อนนั้นเขาว่าจะขึ้นเขาเข้าป่าเหลือยุ่งเงียบๆคนเดียวและอีกเหตุผลก็คืออเขาไม่อายากจะเจอหน้ากับผู้เป็นบิดานั่นเองงอในวันหนึ่งในขณะที่ชายหนุ่มกำลังเดินนอเล่นอในป่านั้นเขาก็ได้พอบเจอกับรู้เบื่อสีขาวตัวย้ายไปแล้วว่าตากองมันนอนนะนอดูแล้วเขาก็รู้สึกได้ว่าเหมือนแววตาที่คุณเคยดูแล้วมันเหมือนงูตัวเล็กตัวนั้นที่เขาเคยปล่อยมันไปเมื่อตอนที่เขายังดีที่งูตัวนั้นมันก็ทำท่าเหมือนจะจำชายหนุ่มได้และทำท่าทางเหมือนเชิญชวนให้เขานั้นตามไปในที่ใดที่หนึ่งในบาทหรือ อพนมกรก็เดินตามหมูสีขาวเพื่อตัวนั้นเข้าไปในป่าเลยเมื่อเดินไปได้สักพักตัวสีขาวก็หายไปแล้วชายหนุ่มได้แต่มองหาแต่ก็ไม่พบเจอพลางในหูของพนมก่อนนะนอก็แววได้ยินเสียงเหมือนคนขับร้องเดี่ยวมาอยู่อีกฟากของป่าชายลงได้แต่แหวกป่าไม้เล็กๆที่อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เพื่อจะหาที่มาของเสียงนั้นไม่นานพนมก่อนก็ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งนางนั้นมีใบหน้าที่สวยงามและแต่งกายเหมือนกันเลี้ยงสาวชาววังตอนนี้นางกำลังนั่งอยู่บนก็ดีอยู่ใกล้ๆนั้นมีบึงดอกบัวและทุ่งหญ้าที่มีดอกหญ้ากำลังเบ่งบานสะพรั่งเหมือนดั่งใบหน้าของหญิงสาวที่กำลังขัด บกลอนอยู่ตอนนี้ผ้านุ่มๆก็ที่หลงไหลในความงามของหญิงสาวจึงทำให้เขานั้นพาร่างกายของเขาไม่ยืนอยู่ใกล้กับหญิงสาวตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เมื่อทั้งสองได้พบกันต่างฝ่ายต่างก็ตกหลุมรักกันในทันทีและหญิงสาวคนนั้นนอก็บอกพนมก่อนว่านางนั้นเป็นพญานาคที่อยู่ในหนองบัวแห่งนี้และนางก็มีนามว่ามณีนาคีและงูเผือกสีขาวตัวนั้นก็คือบริวารของนางเพราะโมข่าวชอบมาเล่าเรื่องของเด็กหนุ่มที่ช่วยเขาไว้เมื่อคราวก็ให้น้ำกลาง และเมื่อตอนพนมกรเที่ยวเล่นลั่นไซป่านั้นหนูสีขาวก็ชอบเฝ้าดูเขาอยู่เป็นประจำและเจ้าขาวก็ชอบเอารูปร่างของงอเขามาพรรณนาให้มณีนาคีฟังอยู่ทุกวันจนทำให้นางนั้นอยากจะพบเจอชายหนุ่มมณีนาคีจึงให้โง่ขาวไปเรียกชายหนุ่มมาที่นี่เมื่อเจอกับน้ำเมื่อพนมก่อนกลับมานี่นากีได้พบกันพวกเขาทั้งสองก็พูดคุยกันอย่างสนุกสนานชายหนุ่มที่เมื่อก่อนเป็นคนเงียบขรึมบัดนี้ก็เหมือนกับว่าว่าใจของเขากำลังพบกับแสงสว่างและพองโตแบบไม่เคยเป็นนอมาก่อนเลยนับตั้งแต่วันนั้นขนมก่อนกลับมานี่นากีก็ได้นัดเจอกันทุกวันอยู่ในเมืองดอกว่าที่อยู่กลางป่าแอ หงนี้วันหนึ่งในขณะที่หมอทางไปทำการแสดงอยู่ในเมืองย้ายผู้คนต่างก็ชื่นชอบในการแสดงของเขาเหมือนเดิมแต่หนึ่งในนั้นก็มีพ่อค้าคนหนึ่งที่ชมการ แสดงของเขาก็ได้พูดขึ้นนะว่าการแสดงนี้เป็นการแสดงที่ธรรมดามากถ้าจะให้ดีกว่านี้ทำไมไม่ไปจับพญานาคมาทำการแสดงชาวเมืองที่มาชมต่างก็เห็นด้วยกับพ่อค้าคนนั้นว่าแล้วพ่อค้าก็หัวเราะชอบใจเหมือนเป็นการดูถูกมองไปดูว่าจะถูกท่าแบบนั้นเอาก็พูดรับคำท้าไปว่าเอาจะไปหาจากพญานาคมาให้ชาวเมืองดูให้ได้นับตั้งแต่วันนั้นก็ขอพนมกรก็ออกตามหาพยานในที่ต่างๆตามที่มีผู้คนบอกกล่าวว่าเคยพบเจอพญานาคแต่หมอก็ยังไม่พบเจอพญานาคเลยสั่นตัวจนวันหนึ่งในขณะที่พนมกรออกมาจากป่าและกลับมาที่บ้านพ่อของเขาก็ได้สัมผัสกับกลิ่นแปลกๆที่มาจากตา ว่าของลูกชายด้วยสัญชาตญาณของหมอปรินแบบนี้มันต้องเป็นกลิ่นของหรือไม่ก็ต้องเป็นตัวอะไรสักอย่างที่น่าจะใหญ่กว่าหม้อหมูได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้แล้วพอรุ่งเช้าเขาก็แอบตามมาดูก่อนเข้าไปในป่าหรือแล้วเขาก็ได้พบเจอกับความจริงตามที่เขานั้นสงสัยมองเห็นลูกชายของเขายืนอยู่ข้างบึงดอกบัวและทำท่าทางเรียกคล้ายบางงอคนไม่นานก็ปรากฏร่างของพญานาคตัวใหญ่ขึ้นมาจากหนองน้ำแล้วไม่นานพญานาคก็กลายร่างเป็นหญิงสาวมีใบหน้าสวยงามและพวกเขาทั้งสองนั้นก็นั่งพูดจาหยอกล้อกันเหมือนคนที่กำลังคบหาดูใจกันไม่มีพี่หมอผู้มีแผนร้ายก็วางแผนเอาไว้ว่าเขาจะต้องจับพญานาคตัวนี้ไปทำการแสดงให้ชาวเมืองดูให้ได้ว่าแล้วเขาก็กลับมาที่บ้านและได้ปลุกเสกบกนาคาตามตำรับตำราที่เขาได้เรียนมาเพื่อจะไปจับเอาหน้าสาวที่อยู่กลางป่านั้นเมื่อทุกอย่างพร้อมหมองูก็ปิดประตูขังพนมกรเอาไว้ในบ้านในขณะที่ชายหนุ่มกำลังนอนหลับอยู่นั้นและหมอหูก็ได้ไปเชิญชวนเอาพรรคพวกของเขาที่เป็นหมอเหมือนกันออกไปยังบึงดอกบัวที่อยู่กลางป่านี้น่าคิดที่รู้ว่าเวลานี้พนงก่อนจะต้องมาหานานาก็ได้ขึ้นมาจากหนองน้ำเหมือนกับทุกๆวันเมื่อนางขึ้นมานางก็แปลกใจที่ไม่เห็นชายนมนางก็ได้แต่นั่ง เล่นอยู่ในทุ่งหญ้าค่อยชายนุกมันคลั่งของน้ำไม่นานนักพวกหมอที่แอบอยู่ไม่ไกลก็ใช้ห่วงมาคมรัดตัวของมณีนาคีเมื่อนางถูกห่วงอาคมรัดตัวหน้าก็ร้องด้วยความทรมานแต่ถึงจะดิ้นยังไงนางก็ไม่สามารถเอาร่างกายพ้นออกจากห่วงของหมอหมูได้สุดท้ายนั้นก็ถูกพวกหมอนั่นจับตัวของนางไปขังไว้ในกรงม้าโค้งงอที่พวกเขาเตรียมเอาไว้แล้วว่ามณีนาคีได้แต่ร้องไห้ด้วยความเสียใจนางมองหาพนมก่อน ชายหนุ่มที่ตนเองรักนั้นก็ไร้วิแววคลั่งในใจนางก็นึกไปว่าหรือความจริงแล้วชายหนุ่มเป็นคนบงการให้พวกหมอมูนี้มาจับตัวของเธอไปเมื่อจับพญานาคสาวะได้พวกหมอนั่นก็เอามานี่นากีไปสอดไว้ในถ้ำแห่งหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากเมืองแล้วพวกเขาก็พากันดื่มฉลองด้วยความดีใจแล้วหมอหมอก็ให้พวกของเขาอีกคนนั้นได้ประกาศให้ทั่วเมืองว่าพวกเขาจะทำการแสดงพญานาคตัวเป็นๆให้ชาวเมืองได้ดูเมื่อชาวเมืองที่ได้ยินเรื่องราวของหมอที่สามหารถจับพญานาคได้พวกเขาต่างก็ตั้งตารอหวานที่จะได้เห็นการแสดงพญานาคตัวจริงฝ่ายพนงก่อนที่ตื่นขึ้นมาเขาก็ต้องพบว่า ตัวเองนั้นถูกขังเอาไว้อยู่ในบ้านชายหนุ่มก็ตกใจและคิดว่าต้องเป็นฝีมือของพ่อเขาอย่างแน่นอนชายหนุ่มพยายามมาพังประตูบ้านแล้วก็รีบวิ่งไปหามณีนาคีที่อยู่ในบึงดอกบัวทันที คลังในใจของชายหนุ่มนั้นก็ได้แต่ภาวนาให้มณีนาคีนั้นปลอดภัยแต่เมื่อไปถึงชายหนุ่มก็แทบใจสลายเพราะน้องน้ำนั้นได้ขุ่นมัวดอกบัวและทุ่งหญ้ามีร่องรอยเหมือนมีการต่อสู้เกิดขึ้นแม้ชายหนุ่มจะเรียกร้องหานางก็ไม่มีแมวของดีเมืองตีข่าวได้ยินเสียงของพนมกรมันก็รีบออกมาหาชายโนแล้วก็ทำท่าให้เขานั้นตามมันไปในที่ใดสักแห่งคลองงูเผือกตัวนั้นเห็นทุกเหตุการณ์ที่พวกหมูจากมณีนาคีไปแต่ลำพังแค่เขาตัวเดียวคงสู้พวกหมอไม่ได้แน่นอนมันจึงทำได้แค่รอให้พนมกรมาช่วยมณีนาคีและแล้วลูกแล้วก็ได้พาพนมกรมาถึงที่ที่พวกหมอหมูนะ นอได้จับตัวมณีนาคีมาขังไว้ชายหนุ่มแอบมองเข้าไปก็พบกับพ่อของตนและพวกของเขากำลังพากันดื่ม ฉลองด้วยความดีใจและพนมกรก็ได้ยินพวกเขาพูดกันว่าพวกเขาจะเอาผ้าดำนั้นมาคลุมโครงของพญานาคเอาไว้เพื่อไม่ให้ชาวเมืองพบเห็นพญานาคในระหว่างทางที่พวกเขาณนอแต่กรุงพญานาคผ่านหมู่บ้านพอไปถึงในเมืองแล้วจึงค่อยเปิดให้ชาวเมืองดูถึงจะทำให้พวกชาวเมืองนั้นตกตะลึงไปตามๆกันว่าแล้วพวกของก็พากันเอาผ้าดำนั้นมาคลุมกรนะขังพญานาคสาวเอาไว้พนมกองมองดูร่างของมณีนาคีที่ถูกขังอยู่ข้างในนั้นเขาก็คิดอยากจะไปช่วยนางในทันทีแต่ชายน้องคิดว่าตัวเองว่าเขานั้นจะต้องมีแผนการบางอย่างก่อนที่จะช่วยนางออกมาชายหนุ่มจึงได้วางแผนหายานอะ นอนหลับที่อยู่ในป่านี้มาจัดการกับพวกพ่อของเขาก่อนเพราะชายหนุ่มรู้ดีเกี่ยวกับต้นไม้ที่มีทั้งผิดและที่มีทั้งสมุนไพรเมื่อชายหนุ่มคิดแผนการได้เข้าก็หาต้นไม้ที่มีฤทธิ์พิเศษที่ทำให้ผู้สูดดมควันจากการเผาไฟของต้นไม้นี้จะเกิดการหลับไหลทันทีชายหนุ่มจึงได้หาต้นไม้นั้นมาเผาไฟและทำการไล่ขวัญให้เข้าไปข้างในถ้ำสุดท้ายพวกมอมมอมที่พากันดื่มฉลองอย่างเมามันก็พากันหลับไหลกันทุกคนแหละแล้วพนมกรก็สามหารถช่วยเหลือมณีหน้าที่ได้ทั้งสองความกอดกันด้วยความดีใจหลังจากนั้นพนมกรก็หาหมูตัวเล็กมาใส่ไว้ในกรงของพ่อเขาแทนพญานาคและชัย ห่อผ้าดำนั้นคลุมเอาไว้อย่างมิดชิดเหมือนเดิมพอรุ่งเช้าพวกหมอก็มึนงงเล็กน้อยแต่พวกเขาก็ไม่ได้เอะใจหรือสงสัยอะไรมากหลังจากนั้นก็ของพ่อดมก่อนกับผัวก็ได้พากันเอากรมพญานาคเพื่อไปทำการแสดงต่อสายตาของชาวเมืององค์ทั้งหลายที่มารอชมพญานาคตัวจริงตามคำโอ้อวดของพวกเขาเมื่อถึงเวลาหมอก็เปิดผ้าคลุมสีดำออกแต่เมื่อชาวเมืองที่เห็นสิ่งที่อยู่ข้างในพวกเขาต่างก็ส่งเสียงโห่ร้องด้วยค่ายความโกรธและมีบางคนก็ทำท่าส่งเสียงหัวเราะเยาะพวกหมอหูเมื่อพวกหมอหมูเห็นนอแบบนั้นพวกเขาก็ตกใจไปตามๆกันเพราะพญานาคที่อยู่ในกรุงมันได้กลายเป็นงูตัว เล็กนิดเดียวเท่านั้นชาวเมืองก็ยิ่งพากันอย่าโทรไปหาว่าหมอนั่นเป็นคนหลอกลวงแล้วตั้งแต่นี้ต่อไปพอวกชาวเมืองจะไม่เชื่อเขาอีกแล้วในวันนั้นหมอหมูทั้งโกรธทั้งอายและมึนงงในเวลาเดียวกันถึงแม้ว่าเขาจะร้องแก้ตัวยังไงชาวเมืองต่างก็ไม่เชื่อเขาและพากันสลายวงชุมนุมในทันทีวันนี้หน้าที่กับพนมกรที่กลับมาที่บึงดอกบัวลั่นพวกเขาก็รู้ดีว่ามองพ่อขอองค์ชายหนูจะต้องกลับมาเรามีนางในที่ของนางอีกแน่นอนแต่พนมกรก็สัญญากับนางว่าเขาจะปกป้องนางด้วยชิ้นของงอเขามันมีหน้าที่รู้ดีว่าอาคมที่นางได้พบเจอมานั้นมันร้ายแรงที่จะสามหารถค่ะ หาชีวิตนางได้แน่นอนถึงแม้พันมาก่อนจะแลกชีวิตเพื่อปกป้องอ่านพวกหมอก็ต้องหาทางจับตัวนางไปอยู่ดีแต่ในใจของนางสาวนางก็รักชายหลงเหมือนดังที่ชายหลงนั่นก็รักนางเช่นกันเมื่อหมดหนทางที่จะสามหารถหลุดพ้นจากพวกอมุมณีนาคีจึงได้อ้อนวอนต่อลูกค้าเทวดาที่เป็นผู้ดูแลพญานาคในตระกูลของนางนั้นให้มาช่วยนำฝ่ายรุกขเทวดาที่ได้ทราบถึงสาเหตุที่นางคะและด้วยความสงสารฐานรูปเทวดาจึงได้ปรากฏตัวออกมา และมีข้อเสนอต่อพวกเขาว่าทางที่จะช่วยมณีนาคีกับพนมก่อนได้เป็นอันมากคือการปิดเมืองของนางจากโรคมนุษย์แล้วพนมกรนั้นจะไม่สามหารถกลับไปเมืองมนุษย์ได้เขาจะต้องใช้ชีวิตกับนาคสาวในบึงดอกบัวและทุ่งหญ้าแห่งนี้ชายหนุ่มจะรับได้หรือไม่ ขนมก่อนก็บอกรูปเทวดาว่าในชีวิตนี้เขามีพ่อก็เหมือนไม่มีเพราะในชีวิตเขาตอนนี้เขาจะมอบให้มารีนาคีคนดีเอาทุกเทวดายังบอกอีกว่าสังขารของนาคกับมนุษย์นั้นไม่เหมือนกันมนุษย์นั้นมีกายเรียนไหวในเวลาอันแสนสั้นวันนี้นากีจะรับได้หรือไม่มณีนาคีผู้ได้ฟังนางก็ตอบรับไปว่านางรับได้ทุกอย่างในกายสังขารของมนุษย์เมื่อเป็นเช่นนั้นรุกเทวดาก็ได้เนรมิตให้ทีของนางแยกมิติออกจากเมืองมนุษย์เพื่อไม่ให้มนุษย์คนใดสามหารถพบเห็นที่ของนางอีกเลย ส่วนพ่อของพนมกรที่อยากดูหน้าของเขาคือเขาก็มาตามล่าพญานาคในที่เดิมแต่เมื่อเขามาถึงเขาก็ไม่พบเจอแม่แค่บึงดอกบัวนั้นอีกเลยเขาได้แต่ร้องด้วยความบ้าคลั่งที่ชื่อเสียงของเขานั้นถูกทำร้ายหมดแล้วในขณะที่เขาบ้าคลั่งอยู่ก็ได้เรียกพวกญาติของที่เขาเคยจับตัวไปกักขังไว้นั้นพากันมารุมกัดหมูที่กำลังบ้าคลั่งอยู่ตอนนอนนี้สุดท้ายหมอก็สิ้นใจตายเพราะฤทธิ์ของงูสวนมณีนาคีกับพนมก่อนนั้นพวกเขาทั้งสองก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสูงแต่เมื่อผ่านไปหลายปี ร่างกายที่เคยนมเล่นของพนมกรก็เริ่มแก่ขึ้นตามวัยซึ่งแตกต่างจากมณีนาคาที่นางนั้นยังสาวยังสวยเหมือนเดิมแต่ถึงร่างกายของพนมก่อนจะแก่เท่ามีนางก็ยังรักคนรักของนางมิเคยเปลี่ยนแปลงจนวันที่นางไม่อยากจะพบเจอนั้นก็ได้มาถึงเมื่อน้าสาวต้องรู้ความจริงว่าคนรักของนางซึ่งเป็นมนุษย์นั้นต้องจากโลกนี้ไปก่อนน้ำทั้งที่สังขารของนางนั้นยังสวยอย่างสาวเหมือนเดิมด้วยเหตุนี้จึงทำให้แต่ละภพแต่ละชาติของพนมกรก็มักจะบ่อนอเปลี่ยนมาในที่ของนางอยู่แบบนี้และถึงแม้ว่ามณีนาคีจะได้ครองรักกับชายหนุ่มที่เกิดมาในแต่ละชาชายหนุ่ม พวกนั้นก็จากหน้าสาวไปก่อนทุกภพทุกชาติไปด้วยเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมานี่นากีผู้ที่จดจำทุกอย่างจึงไม่กล้าเปิดใจรักกับชายหนุ่มวัดลบนั่นเอง เพราะเหตุนี้มณีนาคีจึงได้ปรารถนาที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วจะได้ครองรักกับคนรักของนางด้วยการแก่เฒ่าไปด้วยกันมิใช่การที่ให้นางนั้นต้องทนเห็นคนรักของนางต้องมาจากนางไปก่อนในทุกภพทุกชาติไปส่วนวันลบหลังจากที่เขามีฐานะที่ร่ำรวยขึ้นมา ก็มีผู้หญิงหลายคนที่เข้ามาหาชายหนุ่มอยู่บ่อยครั้งแต่ภายในใจของชายหนุ่มนั้นก็ยังคงคิดถึงหญิงสาวผู้ที่มอบดอกบัวทองคำให้ตนนั้นอยู่ทุกคืนทุกวันและในแต่ละวันชายหนุ่มก็มักจะเข้าไปในป่าหรือในที่ที่เขาเคยพบเจอบึงดอกบัวในทุ่งหญ้าที่มณีนาคีอยู่นะถึงแม้ว่าชายหนุ่มจะมองไม่เห็นที่ที่นางอยู่แต่เขาก็สัมผัสได้ว่ามณีนาคีก็กำลังเฝ้ามองเขาอยู่เช่นกันและก็เป็นเช่นนั้นเพราะมณีนาคีก็เฝ้ามองคนรักผ่านมิติของนางนางก็ได้แต่เฝ้าคิดถึงไม่อยากออกไปหาวันลบแทบขาดใจแต่รูปเทวดาก็บอกให้นางนั้นอดทนตั้งมั่นรักษาศีลภาวนาเพื่อให้น่า รักสาวได้ไปเกิดเป็นมนุษย์ตามที่นางปรารถนาส่วนบรรลุเขาก็ใช้ทรัพย์สมบัติที่มณีนาคีมอบให้นั้นสร้างบุญกุศลและโดยการช่วยเหลือคนยากไร้ได้ชายหนุ่มวัลลภก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าให้เขานั้นได้พบเจอกับมณีนาคีอีกครั้งงอไม่ว่าจะเกิดในชาติไหนก็ตามเมื่อพวกเขาทั้งสองต่างก็ตั้งจิตปรารถนาที่จะได้พบเจอกันสุดท้ายในชาติต่อมามณีนาคีกับปัลลภนั้นก็ได้เป็นคลองกลางสมดังปรารถนาที่พวกเขาทั้งสองนั้นได้ตั้งมันเอาไว้แล้ว